ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมมาตอนเช้าของวันพุธนะครับผม มีชมอยู่สองต้นครับผมสำหรับวันพุธนี้นะครับผมหาขั้นไหนอยากจะลองเอาเลี้ยงดูนะครับผม ก็รากข้างล่างน่าจะเยอะนะ ตัวนี้จะเป็นม่วงนะครับผม ตัวนี้เป็นม่วง ออกดอกแดงๆแบบนี้เดี๋ยวเราเวลาบานหรือว่าเวลาบานจะเป็นม่วงนะ เป็นม่วงนะครับผมกิ่งก็โอเคใช้ได้นะครับผม อันนี้ตัดแล้วนะครั้งหนึ่งตัดทอนแล้ว ต้นที่สองต้นนี้จะเป็น แดงสอนชั้นเจ็ดนะถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นสอนชั้นเจ็ด อันนี้ก็กิ่งโอเคใช้ได้เหมือนกันนี่ก็ตัดแล้วนะครั้งหนึ่ง ก็มาต่ออ้วนนะ หาขั้นไหนอยากจะลองเอาคู่นี้ไปเลี้ยงดูนะผมก็โอเคนะคู่นี้ไปที่สามร้อยหกสิบบาทนะครับผมหาขั้นไหนจะรับคู่นี้ไปเลี้ยง ก็ไม้ตัวโอเคสมบูรณ์ดีนะครับผม สวยนะตัวนี้จะสวย ม่วงก็ไม่แพ้กันนะครับผมหาขั้นไหนจะรับคู่นี้ก็ขอบคุณนะครับผมชุดนี้สามร้อยหกสิบบาทนะครับผมพร้อมค่าส่งแล้ว ก็มาประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวตอนเย็นเผื่อมีมาอีกมามาพูดคุย กันต่อนะตอนเย็นหากไม่มีก็ไม่มี <laughs> ไม่มานะโอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ